ให้กับแม่คนนี้สู้ต่อไป
ทิ้งไปแบบถังขยะเงี้ยเขาจะกินยังไง ใครจะป้อนนมให้เขา
ล้างเกลี้ยง ไปล้างให้เกลี้ยงเลย ไปล้างหน้าส้วมให้เกลี้ยง
รักแม่ครับ
จะได้เดินไปไหนอ่ะ
แห่งรัก
กลับบ้าน
แม่เหล่านี้
ฮะ
เลือกสรรสิ่งที่ดี
ไปบ้านมาหาแม่
โดยเฉพาะการประดิษฐ์ของเล่นที่แม่ทำจากใจ
ที่แคบ
ทักษะและพัฒนาการ
ให้แม่ไว้ปลูก
ไม่ตก
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับอาจจะเป็นเหมือนเศษขยะทั่วไปนะครับแต่จริงๆแล้วจานกระดาษชิ้นนี้ก็คือของเล่นสำหรับเด็กพิเศษนั่นเองครับ
ลาดส้วมให้เกลี้ยงเกลี้ยง
โดยการ
แม่นะ
ไม่หนีบนะครับไม่หนีบตามหมายเลขต่างๆ แล้วก็ใช้พื้นที่เป็นสีขาวเพื่อป้องกันให้ไม่ให้เด็กเขวครับ ยังมีขวดน้ำดัมเบลที่ช่วยสร้างกล้ามเนื้อให้กับเด็ก และขวดยาคูที่ไร้สัญญาณไว้ให้เด็กพิการทางสายตาฝึกทักษะการได้ยิน
ดูกล้อง
เล่นอีกมากมาย
อย่า
ล้วนแล้วแต่
ไปล้างส้วมให้เกลี้ยงเกลี้ยง
ไปในตัว
ล้างแล้วครับ
ใส่ปุ๋ยลงกระถางแหละ
รวมตัวกันเพื่อเป็น
ให้เจ้าเป็นเด็กดี ฮะ
ในท้องตลาดไม่มีของเล่นเลย